สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานมาเปิดขายนะคะ วันนี้ก็จะมีหลายแบบหลายขนาดนะคะ และก็หลายราคานะคะ มีราคาเริ่มต้นที่ 1,290 บาท ถึง 1,980 บาทนะคะ จะมีด้ามฝักไม้ประดู่และก็ไม้พะยูงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูเป็นเล่มแรกนะคะ งานชุดนี้นะคะ เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้าชุบน้ำมันค่ะ เล่มนี้นะคะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ ส่วนขนาดสันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ขนาดด้ามยาวอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ตัวนี้พร้อมฝักนะคะ ตัวนี้ราคา 1,390 บาทนะลูกค้า ตัวนี้ตอกโลโก้ขอให้รวยตรงนี้นะคะ ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้เลย เป็นด้ามฝักไม้ประดู่นะลูกค้าตัวนี้ 1,390 บาทค่ะ เล่มนี้นะคะ ตัวนี้ก็ 1,390 บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะตอกโลโก้นะโมพุทธายะตรงที่ใบมีดนะคะ ขนาดใบมีดยาว 11 นิ้วครึ่งค่ะ ความกว้าง 2 นิ้วนะคะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ 7 มิลเรียวปลายค่ะ ความยาวของด้ามอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ 1,390 บาทเหมือนกันค่ะ มีบริการเก็บปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะคะ ลูกค้า 1,390 บาท ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้เลย ทางร้านเรามีรับประกันนะคะ ลูกค้ารับประกันความคม รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ ใช้งานคมแตกยุบพับเสียหายส่งกลับซ่อมฟรีตลอดการใช้งานค่ะ ตัวนี้เป็นงานมีดโต้นะคะ ด้ามฝักเป็นไม้ประดู่รมดำค่ะ ขนาดใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 1 หุนค่ะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ 9 นิ้ว ตัวนี้ก็ตอกโลโก้ขอให้รวยนะคะ เป็นโลโก้ของที่ร้าน จะมีรับประกันนะคะ ลูกค้ารับประกันทุกเล่มค่ะ 1,390 บาท ไปพร้อมตัวฝักแบบนี้เลย รัดหวายให้เรียบร้อยนะคะ สามเล่มนี้ 1,390 บาทนะคะ มาดูที่ราคาเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้เป็นราคา 1,290 บาท จะเป็นงานมีดเหน็บขนาดใบ 9 นิ้วนะคะ ลูกค้า ขนาดใบยาว 9 นิ้วค่ะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะคะ 1 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 1 นิ้ว 6 หุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามยาวอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ ไปพร้อมตัวฝักเป็นฝักไม้ประดู่รมดำนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0981278635 นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ หรือว่าจะติดต่อทางไลน์นะคะ ID ไลน์ JOYLY992 ค่ะ ส่วนช่องทางการโอนเงินนะคะ สามารถโอนเงินได้ที่บัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะ ธนาคารกรุงเทพนะคะ จิราภา โพตา 3064895729 นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้ก็ราคา 1,290 บาทเหมือนกันค่ะ ขนาดใบ 9 นิ้วนะคะ ขนาดความกว้างนะคะ อยู่ที่ 1 นิ้ว 6 หุนนะคะ สันหนาอยู่ที่ 6 มิล ด้ามยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว ตัวนี้เป็นด้ามฝักสีไม้ประดู่สวยๆเลยค่ะ ลูกค้าชอบสีไหนก็แคปหน้าจอนะคะ โทรสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะทักแชทไลน์แชทเพจก็ได้นะคะ ลูกค้า มาที่เล่มต่อไปนะคะ เล่มนี้ขนาดใบยาว 10 นิ้วค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 2 หุนนะคะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ 8 มิลเรียวปลายนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็เป็นด้ามฝักไม้ประดู่เช่นกันนะคะ ลูกค้า 1,290 บาทค่ะ ตัวนี้ก็ราคาเช่นกันนะคะ 1,290 บาท ตัวนี้ขนาดใบยาว 9 นิ้วครึ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้ว 2 หุนนะคะ ขนาดสันหนาอยู่ที่ 7 มิลเรียวปลายนะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ 7 นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็จะใบกว้างนิดนึงนะ ตัวนี้ราคา 1,290 บาทเช่นกันค่ะ ลูกค้าจะรับ 1 เล่ม 2 เล่ม 3 เล่มก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 100 บาท แต่ถ้าลูกค้าสะดวกโอนก็ตามยอดที่แม่ค้าแจ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานมีดเหน็บใบข้าวขนาดใบ 12 นิ้วค่ะ ด้ามฝักจะเป็นไม้พยุงนะคะ ขนาดใบ 12 นิ้วด้ามฝักเป็นไม้พยุง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นงานมีดเหน็บใบข้าวนะ ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าถามเยอะที่สุดนะคะ ขายดีสุดเลย รับประกันความคม รับประกันใบมีดค่ะ ตัวนี้ไปพร้อมด้ามฝักไม้พยุงเลยนะคะ 1,700 บาท ลูกค้ารับเล่มนี้แคปหน้าจอเล่มนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าชอบแบบยาวๆนะ ลูกค้าก็จะเป็นขนาดใบ 13 นิ้วนะคะ ตัวนี้ยาวมาก ขนาดใบ 13 นิ้วค่ะ นี่เลยลูกค้า ตัวนี้ขนาดใบ 13 นิ้วราคาอยู่ที่ 1,980 บาทนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเทียบขนาดให้ดู นี่เลยเด้อ ใครชอบแบบไหนทักได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกแอดไลน์ไม่สะดวกทักทาง Facebook ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0981278635 ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีอีกหนึ่งเล่มนะคะ ขนาดใบ 13 นิ้ว ราคา 1,980 บาท นี่เลย สีไม้และลายไม้ก็จะต่างกันออกไปนะคะ จะไม่เหมือนกันทุกเล่ม อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ชอบเล่มไหนทันเล่มไหนลูกค้าก็ทักได้เลยค่ะ งานมาไวไปไวนะคะ ฝากช่องทางการติดต่ออีกทีนะคะ อยู่ที่เพจนะคะ เพจทาง Facebook นะคะ เพจมีดไทยทำ ณ นาถ่อนนะคะ แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวแม่ค้านะคะ จอยจิราภานะคะ แล้วก็จะมี LINE ID นะคะ JOYLY992 ค่ะ หรือโทรนะคะ โทรสอบถามได้ที่ 0981278635 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ